นี่คือข้าวขาหมูจานละ 25 บาท จากร้านหม้อวัดข้าวขาหมู เป็นขาหมูที่น่ากินมากๆ และเมนูอื่นๆของทางร้านก็ 25 บาท ทั้งข้าวยำไก่กรอบ ราดหน้าเส้นใหญ่หมู ข้าวหมู 3 ชั้นทอดเกลือ ทั้งหมดที่พูดมา 25 บาทเท่านั้น
อันนี้คือไม่ได้บุฟเฟ่ต์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์แล้ว ตอนนี้เราเป็นแค่จานละ25 บาท
ครับ
เรามีทั้งหมด6รายการหลักใช่ครับ มีขาหมู ข้าวไก่กรอบข้าวยำไก่แซ่บข้าวหมูแดง ราดหน้าบะหมี่แห้งหมูแดง แล้วก็มี2รายการพิเศษแต่ละวันที่เราจะทำขึ้นมาครับผมบางทีก็มีผัดกะเพรามั่ง3ชั้นทอดเกลือ
อ๋อครับ
แล้วแต่บางวันครับผมแต่จะมี
ครับแต่ก็คือ25 บาทหมดเลยที่พูดมา
25 บาทหมดทุกอย่าง
โอ้ก็ถือว่าถูกมากเข้าถึงได้ทุกคน
ใช่ครับทุกคนเลย ตอนนี้วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็พวกไรเดอร์อะไรเงี้ยเข้ามากันเยอะ
อ่า
ใช่เขามีสิทธิ์ที่จะเข้ามากินได้25 บาทก็คือเราเน้นทั้งหมด3อย่างก็คือถูกอร่อยแล้วก็เยอะ
ครับโอเคครับผมมาทุกคนแต่ละอย่างน่ากินมากคือแต่ละอย่างคือแบบว่าไม่คิดว่าเรามีตังค์25
อืม
บาทเราจะกินแบบพวกนี้ได้
เมื่อกี้เห็นพี่ไรเดอร์ใช่ปะ
อ่า
เข้ามาแล้วก็สั่งสองอย่างก็คือ 50 บาท
อ๋อ เออ
ก็มีขาหมูแล้วก็เป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเงี้ยบะหมี่อะไรอีกชามหนึ่ง50 บาท
โคตรถูก
โอ้
อย่างอันเนี้ยเราสั่งเป็นข้าวขาหมูหมูสามชั้นทอดเกลือแล้วก็ข้าวยำไก่แซ่บ
สามชั้นทอดเกลือ ยำไก่แซ่บโอ้โหยำไก่แซ่บมาเป็นภูเขา
คือพูนอะ
ดูดิ
เห็นปะ
ไม่น้อยนะ
มาเป็นภูเขา 25
25 บาทคือเยอะมากนะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราสั่งมาเป็นน้ำก็คือ
เป็นราดหน้า
ราดหน้า
เส้นใหญ่หมู
น่ากินมากเหมือนกัน
ใช่ใช่
น่ากินเหมือนกันโอ้โหเราลองขาหมูก่อนไหม
ลองดูก่อน
โอ้เดี๋ยวนี้25 บาทมันมีหรอเราเอา original ไหมไม่ต้องราดน้ำ
ลองดูก่อน
ลองดูลองชิมดูตัก
จริงๆเขามีคากิให้เลือกด้วยนะถ้าคากิก็25เหมือนกันแต่ว่าเราเอาเป็นแบบเนื้อหนัง
ใช่ เนื้อหนังลองดูเปล่าๆแต่สีออกดูจืดๆสีไม่ได้แบบไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเยอะ
อืม
โอ้รสชาติดี
รสชาติสวนทางกับสีนะ
รสชาติกลมกล่อมหวานๆเค็มๆด้วยความที่ร้านเขาไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเยอะต
อืม
ัวสีขาหมูมันจะไม่ได้ดำมากแต่รสชาติดีหวานกำลังดีเค็มกำลังดี
นี่อร่อย
โอ้ยดีเลย
อืม
โอ้25 บาทโอ้ยขาหมูเด็ด
เป็นไหม เฮ้ยขาหมูถือว่าอร่อยเลยนะ
นี่ราดน้ำส้มดีกว่าราดน้ำจิ้มราดน้ำจิ้มนี่ บัม
รสชาติน้ำขาหมูเขาว่าอร่อยนะ
กลมกล่อมดีกลมกล่อมดีน้ำส้มเขาทำได้ดีมากเลยน้ำส้มเขาเปรี้ยวหวานตัดรสชาติดีเลยขาหมู25
อืม อืม
บาทโหดคือรสชาติโหดมาก
เราให้เยอะอ่ะนี่ไข่5 บาท
ใช่เราลองดูไป ก็ไข่ต้มเลยอ่ะ
อืมไข่ต้ม <laughs> ไข่ต้ม5 บาทขาหมู25 บาท
ในยุคสมัยนี้นะ
อร่อย
โคตรโหดเราไป move on กันเมนูอื่นบ้างนี่
เอานี้ไหม
หว่าอันนี้คืออะไรนะ
ราดหน้า
ราดหน้าเส้นใหญ่เขาใส่เกี๊ยวด้วยน่ารักจ้ะ
หมู <laughs>
นี่ให้ดู
โอ้ยละเยอะด้วยเนาะ
นี่ชิมโอ
อืม้
ดิ ดูดิ โอ้ยน่ากินอยู่ น่ากินอยู่น่ากินเลย
อันนี้เราไม่ต้องปรุงนะชิมแบบไม่ต้องปรุง
รสชาติมีความเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยว
อืม
แต่ราดหน้าไทยๆบ้าน
เป็น feel แบบร้านหน้าร้านอาหารตามสั่งอ่ะ
ๆใช่เต้าเจี้ยวหอมๆเค็มนิดๆหวานตามมาหน่อยๆแต่ปริมาณเยอะนะ
เยอะค่ะ25 บาท
คือเหมือนมันเป็น feel แบบบางทีเรามากินเนี่ยเราเบื่อข้าวขาหมู
อืม อืม
เราเบื่อข้าวยำไก่แซ่บราดหน้าก็ตอบโจทย์เหมือนกันนี่ราดหน้าหมูน่ากินบอกเลยว่าน่ากิน
โหแล้วหมู
นี่
ไม่ใช่วิญญาณหมูอ่ะ25 บาท ตอนแรกหนูว่าจะเป็นแบบวิญญาณหมูหรือเปล่า
เอาลองดู
หมูมาเป็นชิ้นเลยอ่ะ
ไม่ได้วิญญาณหรอกดูจากจานอื่นแล้ว
อืม
ปรุงสักหน่อยเป็นรสชาติที่เรากินจบเลยตัวจบเลยรสชาติก็คือเป็นรสชาติราดหน้าแบบร้านอาหารตามสั่งที่มีเบสที่แบบกลางๆให้เราได้ปรุงแต่อร่อยเลย
อืมอร่อย ใช่ใช่ ถือว่าโอเคนะถือว่าอร่อยสุดต้องราดหน้าเฮียเลี้ยง
เขาทำดีเขาทำดี อ้าวแต่ถ้าอร่อยกว่านี้ต้องราดหน้าฮีเหลียงน้ำทองส่งขายของซะแล้ว
ราดหน้าน้ำทองอะ
อีกอันหนึ่งข้าวยำไก่แซ่บ
เขาให้นิยามจานนี้ว่าข้าวยำไก่แซ่บภูเขาไฟ
ภูเขาไฟปะ ของแท้เลยอันนี้อิ่มยันเย็นนะจานนี้กินหมดจานนี้อิ่มยันเย็น
เฮ้ยแต่ละเมนูให้เยอะมากเลยอะ 25 บาทอะ
ลองดู ใช่คอนเน้นแบบจุกๆไป
โห the best เลย
น้ำยำเขาดีมากน้ำยำโคตรดีโคตรหอม
เอาจริง feel เหมือนร้านดังเลย
มีความใกล้เคียงร้านไก่ทอดร้านดังประมาณได้ประมาณ
มีความใกล้เคียง
80-90% แต่ไปทรงนั้นเลย
ปกติเขาชอบกินอยู่แล้วไง
อันเนี้ยมันขาดเผ็ดถ้าได้เผ็ดอีกนิดเหมือนเลยแทบจะ
อืม
100% เลยอันเนี้ยเขาใส่พริกแค่นิดนึงเราอาจจะเพิ่มเขาได้
ถ้าสมมติว่าเพิ่มไอ้หอมอะมากกว่านี้ให้มันฉุนหน่อยอะเออคือใช่เลย
หอมแดงใช่ แต่อันเนี้ยใกล้เคียงมากๆแล้ว
โอ้ ว้าว
รสชาติทำจัดจ้านเค็มนิดๆแล้วก็หวานตามมันหน่อยๆเปรี้ยวอะไรก็มีรสชาติแบบประมาณเนี้ยข้าวคั่วหอมๆ
อืมเฮ้ย
เฮ้ยถือว่าอร่อยเลย
เขายกให้จานนี้อันดับหนึ่งแซงขาหมู
เหมือนกันเลยถือว่าจานนี้อร่อยเลยอร่อยแบบอร่อยเลยตอนแรกไม่คาดคิดแต่อันนี้คือ
อืม
the best
อร่อยมาก
ด้วยความที่เป็นไก่ทอดฮะมันจะเป็นหนังๆแป้งๆกรอบๆอร่อยเลย
อืม
มาจานต่อไปนี่ดีกว่านี่คือเฮ้ยเอา
<gasps>
มาจานต่อไปดีกว่านี่คือหมูสามชั้น
ทอดเกลือ
ทอดเกลือเฮ้ยน่ากิน
แล้วก็เสิร์ฟกับน้ำจิ้มแจ่ว
ความมากไม่ได้เดี๋ยวน้ำจิ้มหกเอาละลองชิมกันเปล่าๆดูสิโอ้โหให้เยอะนะ
โอ้โห
หมูนี่เกือบขีด
25 บาท
ปกติเราซื้อหมูแยกเป็นขีดก็30-40แล้วป่ะหมูทอดอ่ะเผื่อ50 ด้วย
เยอะมาก ใช่ ของเขาอะในเมืองขีดละ 50 60 ใช่
50-60 ใช่แต่อันเนี้ยมองด้วยสายตานี่เป็นขีดแล้ว
อืม
แล้วหมูสามชั้นด้วย
อืมค่ะ
ผมชอบจานนี้สุดเลยมันจะเป็นหมูที่แบบรสชาติเค็มๆหอมๆเป็นหมูทอดแบบสไตล์เด็กอ้วนอ่ะเฮ้ราดน้ำจิ้มครับผม บัม อันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มแจ่วนะ
อืม
หอมแจ่วมะขามแจ่วมะขามแจ่วมะขามลองกินดู
ว้าว นี่น้ำจิ้มดีว่ะ
ส่วนตัวผมยกให้สามชั้นทอดเกลืออร่อยสุดแล้ว
อืม
ครับส่วนตัวนะชอบรสชาติที่มันเป็น หมูรสชาติบ้านๆแต่รสชาติมันแบบอร่อยเค็มกำลังดีน้ำจิ้มแจ่วหอมๆเปรี้ยวๆที่สำคัญให้เยอะเรามองแล้วตื้อเลยจานละ25
ให้เยอะด้วยอ่ะ แต่ สำหรับเขาอ่ะเขาชอบนี่มากเลยยำไก่แซ่บ
ไก่แซ่บจริงๆยังมีอีกประมาณ
คือจริงเขามีพวกแบบบะหมี่หมูแดงมีอะไรด้วยนะ
4 เมนู หมูแดงน่ากินด้วยตะกี้เห็นหมูแดงแบบฉ่ำๆน่ากินเลยแต่เรากินไม่ไหวสั่งไม่ไหวเราก็เลยแบบเอามาเท่านี้ก่อนให้แนะนำให้ทุกคนได้ดูก่อนเผื่อว่าเป็นแนวทางใครมาดูอยากกินก็ลองมาสั่งดูแต่ถ้าสำหรับผมในใจนี่คือข้าว
ประมาณนี้ อืม
หมู3ชั้น
สามชั้นทอดเกลือ
ทอดเกลือดีสุดละ ดีสุดๆแล้วสำหรับผม อร่อยเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองมากินกันได้ไม่ต้องเชื่อผมรสชาติความอร่อยเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วลองดูด้วยตัวเองแล้วกัน
ใครอยู่แถวนนทบุรีอาจจะยังไม่รู้ว่ามีร้านนี้ก็ได้
จริง
ลองมาดู
และสำหรับใครที่อยากมาลองกินข้าวขาหมูจานละแค่ 25 บาท ของร้านหม้อวัดขาหมู ร้านก็อยู่แถวๆนนทบุรีเดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้ใต้คลิปนี้ บอกเลยครับกำตังมา 25 บาทก็อิ่มได้